สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 15 นะคะมิถุนายน 2566 ซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีสีแสดสีส้มนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆที่ไพ่ก็ชี้แนวทางไปปรับใช้แล้วก็คิดว่าในคืนนี้ป้าหมอจะลงคลิปดวงไกลเฮงมีโชคลาภให้นะคะแล้วก็รับฟังรับชมด้วยเนื่องจากว่าช้าหน่อยนะคะไม่เป็นไรแต่ยังทันอยู่ค่ะเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลาเรามาทำนายดวงรายวันกันเลยเข้ามาแล้วขอกำลังใจนะคะคนละ1ไลค์1แชร์ด้วยนะคะกดติดตามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นเดินทางหรือเปล่าคะได้พี่น้องวันอาทิตย์นะคะก่อนหน้านี้อาจจะเดินทางนะเดินทางไกลๆนะคะและก็มีความรู้สึกว่าเดินทางไปทำกิจทำการอะไรสักอย่างหนึ่งน่าจะไปปฏิบัติธรรมหรือเปล่าพี่น้องวันอาทิตย์นะนี่ขึ้นพระฤาษีนะคะไปศึกษาหาความรู้หรือเปล่านี่เป็นแบบนี้หรือเปล่าคะพี่น้องคะนะแต่ว่าในวันพรุ่งนี้ก็ถือว่าดีนะไปทำงานก็ได้ไปติดต่อประสานงานเรื่องของกิจการการงานเรื่องของลูกค้าเรื่องของหุ้นส่วนก็ถือว่าดีตอบโจทย์นะคะพี่น้องวันอาทิตย์เนาะในวันพรุ่งนี้และก็ในวันพรุ่งนี้ก็อารมณ์เหมือนกับเด็กๆนะคะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ก็อาจจะรักเด็กก็ได้นะอย่างนี้เลยแต่ให้ระมัดระวังในเรื่องของการคำพูดนะคะคำพูดที่ นะคะ แบบเด็กๆไม่ได้นะพูดอะไรต้องมีน้ำหนักนะคะพี่น้องจ๋านะมีเหตุมีผลนี่ให้ระมัดระวังเรื่องของคำพูดอย่างเดียวนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะเอาละค่ะก็ถือว่าดีค่ะนะเอาล่ะเลขนำโชคมาจากไหนนะคะมาจากเลขนะคะเกี่ยวข้องกับคู่รักนะคนรักของเรานะเป็นเลขคู่นี่อย่างนี้นะคะพี่น้องจ๋านะและก็เลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข89นะคะแล้วก็21ค่ะ89 21ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะละพี่น้องวันจันทร์ก็เหมือนกันนะก่อนหน้านี้อาจจะเดินทางนะตัวตนขึ้น The Fool นะคะและก็ในวันพรุ่งนี้ก็มีอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นหรือมีปัญหาบางอย่างนะคะที่ไม่สามารถที่จะบอกใครได้เนี่ยประมาณนี้เลยนะคะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันจันทร์ก็เหมือนกันนะถ้าไม่ไหวก็นะคะปรึกษาคนรักคนในครอบครัวให้ช่วยกันแกะช่วยกันแก้นะคะและก็ในเรื่องของยอดเงินก็มีเงินเข้ามานะแต่มีรายจ่ายนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้ก็มีเม็ดเงินเข้ามาและก็มีรายจ่ายนะคะรายจ่ายค่อนข้างจะเยอะเนาะอาจจะซ่อมรถซ่อมรานะคะค่างวดรถค่าประกันรถหรือประมาณนี้เลยนะคะพี่น้องจ๋านะพี่น้องวันจันทร์ไม่เป็นไรนะการงานก็เหมือนกันนะคะเป็นไปในทางที่ดีนะเลื่อนเป็น step นะคะกิจการก็กำลังไปได้สวยนะคะนี่นะคะ คนที่เป็นพนักงานก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะการงานถือว่าเด่นการเงินก็ได้อยู่นะคะส่วนมีปัญหาอะไรนั้นก็อย่างที่บอกนะคะพี่น้องคะเราต้องหาคนช่วยเหลือนะคะนะถ้าเราแกะเราแก้คนเดียวไม่ได้เราก็ต้องหาผู้ช่วยละค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากนะคะเลขนะที่เราเฝ้าด้วยความเพียรหรือเกี่ยวข้องกับภาณะของเราก็ได้ค่ะพี่น้องวันจันทร์ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข0 7นะคะและก็48ค่ะ0 7 4 8ค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆค่ะ เอาละค่ะมาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารก็เหมือนกันนะคะหมกมุ่นครุ่นคิดนะคะนี่นะคะขึ้นเดอะมูนนะคะมีความกังวลนะคะกังวลเรื่องอะไรอยู่ก็ในวันพรุ่งนี้นะคะได้คำตอบ กังวลเรื่องอะไรอยู่นะคะในวันพรุ่งนี้ก็นะคะสามารถที่จะจัดการได้นะคะแก้ไขได้ด้วยราชินีเห็นไหมคะค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์มีผู้หลักผู้ใหญ่คนรักให้ความช่วยเหลือพี่น้องวันอังคารเป็นอย่างดีนะคะพี่น้องวันอังคารอย่าคิดเยอะคิดมากนะคะนี่นะไพ่นะคะสองใบนี้เป็นไพ่ที่ดีนะคะพี่น้องขานะถ้าเราคิดอะไรไปนั้นเนี่ยนะคิดล่วงหน้าไปหรืออย่างไรเรามีความทุกข์เนี่ยอย่างเช่นเรื่องของการเงินเนี่ยนะเราบอกว่าฝืดเงินจะหาเงินเข้ามาทันไหมหรืออย่างไรเนี่ย พี่น้องวันอังคารก็อย่าได้กังวลนะคะนี่นะเพราะว่าเรานะคะหาทันแน่นะมีคนช่วยเหลือเราเรื่องเงินแน่นะคะฉะนั้นแล้วเรื่องของเงินเนี่ยเป็นประเด็นสำคัญพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้ถ้าเกิดว่ามีรายจ่ายหรือมีการที่จะต้องใช้เงินน่ะพี่น้องวันอังคารก็จะได้กังวลนะคะก็จะมีเม็ดเงินเข้ามานั่นแหละค่ะนะได้แค่ไหนบริหารจัดการแค่นั้นนะคะพี่น้องขานะอย่าได้ทุกข์กับเรื่องเงินเนาะนี่ป้าหมอทำใจได้เยอะแล้วเรื่องเงินเนี่ย <laughs> นะคะพี่น้องวันอังคารค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะเขาบอกว่าเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับบริวารซึ่งเป็นผู้หญิงนะคะ จะเป็นเลขอายุนะคะคุณแม่ก็ได้นะภรรยาเราก็ได้แต่ถ้าเป็นผู้ชายนี่เป็นแบบนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะนะจะให้โชคลาภเราเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข18นะคะแล้วก็35ค่ะ1835ค่ะพี่น้องวันอังคารขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะสำหรับพุธกลางวันนั้นนะพุธกลางวันค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์นะโชคดีในเรื่องของอาหารการกินและในวันพรุ่งนี้ก็มีความรู้สึกว่าเส้นพิเศษแดงเวอร์นะคะนี่อย่างนี้เลยนะคะขึ้นราชินีพระจันทร์นะคะเขาบอกว่าเชื่อลางสังหรณ์ของตัวเองพี่น้องวันพุธกลางวันเจ้าค่ะเนาะในวันพรุ่งนี้ถ้าสมมติมีเรื่อง เกี่ยวกับกฎหมายเข้ามามีพันธสัญญาที่จะต้องเซ็นหรืออย่างไรอ่านข้อบทกฎหมายให้ดีนะคะ เราจะได้นะไม่เขาเรียกว่าไม่เสียเปรียบว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องขานะขึ้นชัตติกนะคะอะไรก็ The Lover นะคะรู้สึกว่ามีเสน่ห์พอสมควรนะอาจจะเจอคนรักเก่าก็ได้นะคะ หรือไม่ก็เกิดรักหวนก็ได้นะคะพี่น้องวันพุธกลางวันนะกรณีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ คู่กับราชินีพระจันทร์เนี่ยนะคะนั่นหมายความว่ามีเสน่ห์เป็นพิเศษค่ะในวันพรุ่งนี้นะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะนะเอาอย่างนั้นกันค่ะดีค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเกิดจากเซนส์พิเศษของเรานั่นเองค่ะหรือว่าเลขประจำตัวของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข1 2นะคะแล้วก็16ค่ะ12 16ค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันขอให้เก่งค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนนั้น1เหรียญโตๆนะคะรู้สึกว่าจะโชคดีในเรื่องของนะคะเงินที่เข้ามาอย่างฟลุกๆหรือโชคดีในเรื่องของทรัพย์สินมรดกนะคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะมีโชคมีลาภเข้ามาสำหรับไพ่ The Star นั้นเนี่ยนะคะก็คือทุกอย่างที่เรารอคอยหรือเราทำไว้ก่อนหน้านี้นะคะก็จะได้รับผลแล้วนะคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะขึ้นไพ่ The Star ไปถึงดวงดาวแน่ค่ะพี่น้องค่ะนะเอาอย่างนั้นกันทีละเรื่องทีละเรื่องเนื่องจากว่าไพ่เป็นไพ่โป๊เปลือยก็ต้องปิดก่อนนะคะพี่น้องค่ะนะ <laughs> เอาไว้อย่างนั้นค่ะแล้วก็ถ้ามองวิธีการหาเงินก็จะมีเม็ดเงินกองอยู่จริงนะคะพี่น้องค่ะนะให้ลงมือหาได้เลยลงมือทำได้เลยหาวิธีการหาเงินได้เลยนะคะพี่น้องนะสำหรับ7เหรียญนะเรื่องการเงินเด่นมากสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะในวันพรุ่งนี้รอข่าวอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดีนะคะขึ้น6ไม้เท้านี่นั่นหมายความว่าถ้าเรารอเรื่องงานก็จะมีข่าวดีเรื่องงานนั่นเองรอลูกค้าก็จะมีข่าวดีเกี่ยวกับลูกค้าสั่งออเดอร์เข้ามานะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนใจมากเลยค่ะในวันพรุ่งนี้ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของเรานั่นเองนะคะหรือเลขที่เราเฝ้าส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข17นะคะแล้วก็76ค่ะ1776ค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนขอให้เฮงค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์นั่นแหละค่ะนะคะเป็น แม่ทัพนะคะที่ให้ความรักความเมตตานะคะกับบริวารเนี่ยนะคะเห็นไหมเป็นผู้ให้นะและก็เรื่องเงินเยี่ยมมากเลยในวันพรุ่งนี้มีเม็ดเงินเข้ามานะคะเงินสดๆด้วยนะเข้ามือนะมีโชคมีลาภเข้ามาเนาะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะส่วนนะไพ่ The Death ขึ้นก็ให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพค่ะนะใครที่นะคะมีโรคประจำตัวเช่นว่าปวด ท้องนะคะปวดท้องนะคะเกี่ยวกับลำไส้กระเพาะอาหาร อันเนี้ยพี่น้องวันพฤหัสบดีจะต้องระมัดระวังในวันพรุ่งนี้นะอาหารเป็นพิษก็ได้นะคะพี่น้องค่ะนะว่าอย่างนั้นแล้วก็ภูมิแพ้ได้ด้วยมีเกณฑ์ที่จะไปโรงพยาบาลเอานะคะพี่น้องค่ะเอาอย่างนั้นกันนะแต่ยังไงแล้วเนี่ยนะคะยังไงแล้วเนี่ยนะคะก็ไม่น่าที่จะเป็นห่วงเพราะขึ้นไพ่ The World นะคะแต่ให้เรารู้ทันนะคะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพอย่างเดียวนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะโอเคนะค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข49แล้วก็13 4913ค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นะคะ นะคะเจอคู่รักเจอคนรักแท้นะคะได้อะไรมาแบบเบิ้ลๆเนาะว่าอย่างนั้นนะคะแล้วก็หลายท่านก็ยังคงทำงานหนักๆลุยๆงานเข้าในวันพรุ่งนี้เหนื่อยหน่อยนะคะและต้องทำคนเดียวด้วยนะคะแล้วก็คิดถึงความหลังคิดย้อนหลังคิดลบไม่ได้เลยนะคะสำหรับ5ถ้วยและอาจจะมีปัญหาเก่าๆนะย้อนกลับมาให้พี่น้องวัน ศุกร์นะแก้ไขมันไม่เป็นไรค่ะนะคะอย่างไรแล้วเนี่ยหลายท่านก็ยังมีพลังเนาะมีไฟนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของกิจการการงานนะคะคิดโปรเจกต์งานเรื่องอะไรอยู่ก็ลงมือทำนะคะนี่อย่างนี้นะคะ นะมีพลังมีไฟสู้นะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นะคะ เรื่องของการคิดลบอย่างเดียวนะคะพี่น้องค่ะอย่าจิตตกนะคะพี่น้องนะสู้เหมือนกับเด็กถือไม้เท้านี่แหละค่ะนะคะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นเลขเกี่ยวข้องกับคู่รักคนรักของเราค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข2751 2751ค่ะพี่น้องวัน ศุกร์ขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์นั้นฉลองความสำเร็จเรื่องใดเรื่องหนึ่งล่ะค่ะนะก่อนหน้านี้นะเป็นไพ่ เฉลิมฉลองนะคะแสดงความยินดีเรื่องใดเรื่องหนึ่งแต่ว่าในวันพรุ่งนี้เซ็งมากเลยเนาะเซ็งบริวารรอบข้างนะคะเซ็งคนรักเบื่อนะคะนี่นะคะแต่บางท่านก็อาจจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะเริ่มงานใหม่เปิดกิจการใหม่นะคะโปรเจกต์งานใหม่ๆเข้ามานะสำหรับพี่น้องวันเสาร์นะคะป้าหมอถือว่าโอเคอยู่พี่น้องวันเสาร์ระมัดระวังเรื่องของคู่แข่งนะคะทางการค้าระมัดระวังในเรื่องของหุ้นส่วนด้วยนะคะถ้าเกิดว่ามีการที่จะหุ้นส่วนอะไรกันสักอย่างหนึ่งถ้าหลีกเลี่ยงได้จะดีในวันพรุ่งนี้นะคะระมัดระวังในเรื่องของบริวารนินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสีแทงข้างหลังได้ด้วยนะคะพี่น้องคะนะระมัดระวังให้ดีเนาะในวันพรุ่งนี้นะคะอ่ะโอเคค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะเขาบอกว่าเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับนะคะมีคนมอบให้เนี่ยเป็นตัวเลขที่มีคนมอบให้ส่งให้อันหนึ่งนะคะอย่างนี้เลยและอาจจะเป็นเลขประจำตัวของเราก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข3 4และก็1 3 3 4 1 3ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะพี่น้องวันเสาร์ค่ะ ป้าหมออวยพรนะพี่น้องทั้ง8วันเกิดนะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะพี่น้องค่ะนะแล้วก็เฮงๆมีเงินเข้ามือค่ะในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ